สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเสียงโดกันนะคะ
บันไดเสียงคือ โน้ตที่เรียงกันตามลำดับจากเสียงต่ำไปยังเสียงสูง และจากเสียงสูงไปยังเสียงต่ำ มีโครงสร้างที่มีการกำหนดช่วงห่างของเสียงตัวโน้ตหนึ่งไปยังอีกตัวโน้ตหนึ่ง การเรียกระดับเสียงของตัวโน้ตตามที่นิยมกัน จะเรียก โด เร มี ฟา โซ ลา ที และแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ A B C D E F G แต่เสียงโดเราจะใช้แทนด้วยตัว C ค่ะ
ทีนี้เรามาฟังเสียงโดกันนะคะ ในบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านที่มีความสุขมากๆ และบ้านหลังนั้นมีสัตว์มากมาย มีทั้งนก ไก่ หมา แมว ในแต่ละวันเจ้าของบ้านจะชอบร้องเพลงสนุกสนาน และจะชวนพวกสัตว์ต่างๆมาร้องเพลงด้วยกันเป็นประจำ สัตว์ทุกตัวต่างร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน แต่มีสัตว์อยู่หนึ่งตัว ชอบร้องเพลงเสียงโดเท่านั้น คือเจ้าแมวร้องเสียงโด เร็วค่ะเด็กๆ เรามาช่วยร้องเพลงเจ้าแมวเสียงโดด้วยกัน
1 2 3 4 โดโดโดเจ้าแมวร้องโด โดคือตัว C โดโดโดเจ้าแมวร้องโด โดคือตัว C 1 2 3 4 โดโดโดเจ้าแมวร้องโด โดคือตัว C โดโดโดเจ้าแมวร้องโด โดคือตัว C
คุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆลองทบทวนกันค่ะ สัญลักษณ์เสียงโดเราจะใช้ตัวอักษรอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะใช้ตัว C นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ลองทำแบบฝึกหัด ทีนี้เรามาทดสอบความจำกันหน่อยนะคะ ถ้าเราเจอตัว C เราจะต้องออกเสียงว่ายังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะต้องออกเสียงโด